จะจางสักพันฉันก็ไม่หันไปมองถึงเธอจะใส่ทองเส้นโตเท่าโซรถไฟจะขี่เก่งเรือบินหรือเดินดินไปสวมส้อยเพชรเม็ดโตเท่าไข่ราคาแค่ไหน ฉันก็ไม่มองจะจ้างสักพันฉันก็ไม่หันไปแลเพราะเธอเคยฝากแผลให้ไหวจนใจกลับนองจะเป็นคุณยิงคุณนายฉันก็ไม่มอง อย่างไรเธอก็อยังต้องขึ้นชื่อว่าคนสองใจทุกวันก่อนอยู่บ้านนาเขาเรียกกันว่าอีกลอยมาอยู่กรุงเทพมีผัวในร้อยเดียนจากลอยมาเป็นแรงจันทแรงจันทแรงใจ ดีดีไปตัวใครตัวมันสื่อเกินไปถึงไรไม่ทันช้ำช่างมันนึกว่าฝันเลยไปจะจางสักทันฉันก็ไม่หันไปมองถึงตัวจะหุ้มทองไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเถิดนาน้ำตาจะนองหน้าใครเขาไม่แลแล้วคงจะได้ขึ้นชื่อคุณนายประจำโรงแรมสิบนิ้วก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube นะฮะ